ต้องเฟรมแพลว
เฟรมแพรว
เฟรมแพรว
เฟรมไปแล้ว
โอ้ยมันมากมันมากเจม
เจมส์
เฟรมต้น
เฟรมต้นเฮ้ย
อ้น
ครูรักครับ
ครูเหรอ โหยาก
สนุกสนุกครู
ตัวยุเลย
Kacha บอกบิวว่า
ต้น Kacha เว้ย
ต้น Kacha
เฮ้ย
ซ้ำกับหนูสิคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะทายเหมือนกัน
ไม่เป็นไรถ้าเราชนะเราก็มาแชร์กัน
ใช่ค่ะ
แชร์กัน
ได้พี่ต้นไม่เป็นไร
แชร์กันจ่ายไม่ใช่ ครบยังครบยัง1 2 3 4 5 6 6คนครบแล้ว
เป็นกล้ามดิ
ต้นน่ะอยากมีความเห็นแตกต่างไหม ต้น Kacha อ้าวเฮ้ยตัวหารเยอะไหมฮะมันไม่หรอ มันมาเหมือนเราแล้ว
คำสึก
ปรากฏว่าเฟรมมันแทงใครนะเอ้ยไม่ใช่แทง เฟรมมันคิดว่าใคร
ออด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 
แทง
ความเห็นของเฟรมคือใครนะ
Tao Kacha ครับ
Tao Kacha โอ้
เล่นข้างนอกกัน
ไปทาครีม
แล้วถ้าออกมาเป็น
อะไร
เฟรมเต๋า
เจม
เจมเฟรม
คืออะไร นี่คืออะไร
อืม
ใครจะชนะ
อย่างนี้
ชนะอะไร
ต้นมีทุกโพยเลยเนี่ย
The winner
เพราะฉะนั้น เขาแบบเขา ranking เขาต้องมาที่หนึ่งแล้วหลังจากนี้คือหมายความว่า
อันดับโพ
เออ
นอนด้วยนะพี่
ต้น
ต้นนี้เต็ม100%อ่ะร้อยเลย
ไปด้วยนะไปนอนด้วยนะ เฮ้ยมีคนที่ไม่เลือกต้นก็มีนี่
มีครับ
อ๋อเฟรมไงเฟรม
เรื่องหมดแล้ว
พี่ต้นเหมา Kacha
2 3 4 5 6 7 7อันต้นไปซะ5แล้วครับ
เออ
ต้นเยอะนะ
ก็ขอนั่งด้วยแค่นั้นแหละ ถ้าไม่ให้นั่งก็อยากรู้
ใครยังขับรถไม่เป็นอ่ะ
ผ่านไม่ถึงเลยหาไม่ถึง โอ้โห
อ๋อพวกนี้ขับได้หมดเลยฮะ
ได้พอได้ใบขี่เรียบร้อย
สบายเลย เดี๋ยวกูเจิมรถให้
ผมขับบ้านนะ ขับรถจะได้รถไงแบบว่ากูจะเอารถให้อะไรเงี้ย
บ้าน
กินไปกินไปกินไป
อืม
เก็บไว้ในใจนะ
ซ้อมเพลงรุ่นนะวันศุกร์โชว์นะ
เฟรมเสร็จแล้วครับเพลงรุ่นเสร็จแล้วเหลือแต่ไป นั่นแหละเล่นให้เป๊ะ
ที่ปลายทาง
เฮ้ยท่านอะไรบ้า
เราก็ต้องร้องกัน6คนนะที่เหลือเขาก็ฟังไป
อ้าว
ละครก็ร้องให้เล่นแค่6คนนะที่เหลือดูไป
ใช่เหรอครู
ใช่สิวะ
นึกว่าละครเล่นด้วยกันหมดเลย
no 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 no
ไม่
คุณต้องได้สิทธิพิเศษเท่านั้น ที่เหลือก็ต้องมานั่งดูคุณเล่น
ไม่ได้แต่เราเล่นเป็นน้องเบียร์ได้
คุณต้องทำให้ดีที่สุด
นี่เป็นปู่ดินะ
เดี๋ยวรอแพลวเขียนบทมา
ยังไงเราก็ต้องเล่นเป็นหลายตัวอยู่แล้วแหละเราก็ต้องเล่นเป็นครูคนนู้นคอมเมนต์คนนี้กรรมการคนนั้นอยู่แล้ว
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ใครรู้วันบ้างวันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ โมงไม่รู้เลยตอนนี้
วันนี้วันพุธที่14
14
กันยายน
09
16วันเกิดออฟ
11
2554
ลงบันทึกวันไว้เรียบร้อย
16 วันเกิดออฟ แต่คุณรักทายไม่ผิดเลยนะใครออกอะไรเงี้ย แม่นทุกเป๊ะ
แสดงว่าคุณรักทายตั้งมิกแรกใช่ไหม
เปล่าแค่ถามว่าเอ้ยถ้าคนนี้ออกเราจะเสียใจไหม
ออกเลย
แล้วมันออกจริงๆ
ครับ
ใช่ที่ว่าเคาะใหญ่เลยเคาะเฮ้ยแล้วครูก็เสียใจมากเลยนะเว้ยพอแบบปั้งมาเอาละ สองหนเข้าวินนี่ ต่อไปจะไม่ทักทายอะไรอีกแล้ว
ไม่ตอนแรก ทักก่อนตอนแรกถามพี่อ้นก่อนอ้นถ้าเจมออกอ้นจะเสียใจไหมเสียใจครับเจมบอกเอาคู่ไม่คู่อย่างเงี้ยครูบอกอ้าวงั้นถามกลับกันงั้นถ้าเจมบอกว่าอ้นออก โดนเลยนะเข้าวิน
เลยมานั่งเสียใจถึงทุกวันนี้
ต้องถามเลย
จริงเหรอถามเหรอ
เพราะ อันนี้ไม่ออก กูแล้วก็ถามเจ
จริงเหรอ รู้สึกไง
เจมมันเล่นของมาตลอด
อ๋อถามเจมส์
เจม
ถ้าท้ายออกเป็นยังไง
ฉายาเจมเล่นของ
เล่นของไงพี่เจมเล่นของไม่ได้เล่นของอะไรเลยนะ
ทีนี้คราวนี้ปะ
เล่นของไม่เปิดเผย
อันน่า
ไม่ได้เล่นของอะไรเลย
น่ะไปแหกปากจากคอเนี่ย
มีแต่ที่คุณรักบอกอ่ะที่แบบ
เจ ม
เฮ้ยอย่าลืมนะละครนะถ้า ไม่งั้นถ้าจะเละนะ
มีอะไรดูวิดีโอ
คือมันต้องอย่างนี้เลยมันต้องคิดเสื้อผ้าหน้าผมพ็อปประกอบฉากอะไรเงี้ยถ้ามือคนดำเนินเรื่องดำเนินไปนี่จะหาเสื้อผ้าหาอะไรถ้าต้องการของเช่นวิกผมหรืออะไรเงี้ยก็ทำมาเดี๋ยวครูจะได้ขอไปทางทีมงานเพื่อได้เขาจัดเตรียมมาให้วิกผมเสื้อผ้า
ครับ
อะไรเงี้ยแว่นตรงแว่นตา
จมูกดัง
ถ้าดังจะเป็นนกขนาดนั้น
ใช้เครื่องทำ
ใช่ครับเอ้
แต่พี่ว่าเขาดังหรือเปล่า
บทแล้ว
ตอนนี้ชอบเจสซี่เจมาก
ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ Nobody's Perfect
ก็หล่อเลยนะจริง
พี่ MV ใหม่เพิ่งออก Who is Laughing Now
ร้องไงวะไม่เคยฟังชอบอันเนี้ย Nobody's Perfect ร้องไงนะ
เห็นแล้วรูปนี้
ไม่รู้
เอาเป็นแต่ละคลาสใช่ไหม
Who you are
แต่ละคลาสเอาถ้าเอาแต่ละคลาส
เอาแต่ละคลาสหรือแต่ละ week ก็ได้นะ
แต่ละคลาสของแต่ละ week ใช่ไหมครับ
ไม่รู้
น่าจะดี
คือสมมติว่า
ไม่เพราะว่าถ้าแต่ละคลาสอย่างเดียวมัน3คลาสมัน3-4คลาสมันน้อยมาก
หรือสมมติเราพูดเรื่องว่าแบบอย่าง week musical ก็เป็น week หนึ่งที่เราประทับใจกัน แล้วก็จะเล่นกันอะไรเงี้ย
เฮ้ยเจ๋ง
ไอ้นี่ตีลังกา <laughs> ร้องเพลง
ได้หมดเลย
ก็ต้องสลับกันอ่ะ
จะได้พี่หนุ่มผม
Who you are นี่
ไม่ได้เจอเลย
อ๋อ
Reach high
ตกใจหมด
เขาชอบย้ำนะเขาชอบย้ำโน้ตนะ เขาชอบย้ำโน้ต เขาชอบย้ำโน้ตใช่
เฟรมหิวเหรอ
ไอ้เจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยก็ต้องมี
แล้วก็จะมี
ไม่ออก
จัว
ร้องเพลงเป็นแฟนกันแล้ว
สิ่งที่น่าประทับใจในแต่ละ คอนในแต่ละโชว์ก็ดึงมาก็ได้โชว์ไหนมันไม่นั่นก็ผ่านไป เอาแต่เรื่องที่แบบว่าพูดถึงปุ๊บแล้วมันจะคิดออกกันเลย get เลยโดนเลย
เอลวิส
เสื้อพี่
เสื้อพี่นี้
เจโลเจโล
เจโล
เจโรนี่เป็นภาพจำแล้วนะ
นี่มันตัวเล็ก
ถือวิสาสะมากเลยอ่ะ
เจโลอะไร
ตัวใหญ่กว่าก็เลยลอง
Kacha นี่
What
อะไรเนาะ
มีนานาชาติ
ไม่ Kacha นี่
เจมส์ถือวิสาสะมากเลยอ่ะเจมส์คิดว่า
นี่ก็หักเออ
คนอื่นจำได้ไหมคนอื่นจำไม่ได้
จำ
เฟรมนี่ week ไหนเนาะ
เราเป็นคนร้อง
เตา week ที่เลือก เฟรมแต่เฟรมซีทุก week
ซีทุก week ทุก week เฟรม
ทุก week อะที่คุย
ไม่แล้วไม่ลืม
อะไรดีวะ
เรื่องโชว์ที่มันแบบประทับใจใช่ป่ะก็เลือกมาสัปดาห์ไหนละครก็เล่นไป แล้วก็เหตุการณ์ในบ้าน แต่เหตุการณ์ในบ้านก็ไม่ค่อยมีอะไรที่มันขัดแย้งกันเนาะ
ต้องหมดแบบ
ต้นฉบับต้นฉบับดิ ต้นฉบับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
หัวเราะเสียงโลก
กูรอเสียงหลบ
ไงพี่หลบไม่ได้ก็เลยต้อง
พอพอคอฟอ
มันจะตันอะไร
เสียงแตกเสียงแตกกินข้าวอยู่
เอาระเบิดหย่อนเข้าไปอ่ะข้างในมันจะระเบิด
จับไปเหรอ
จะมาเลย ดีเลย
เสื้อเท่ดี เสื้อแจ็คเก็ตสวยมากอะ อยากได้อะ
วีคไหนวะ
แต่ทำไมวันนี้หนูไม่ได้ครับ พี่คานขอแจ็คเก็ต มีแต่เสื้อที่ไม่เหมือนใคร
พอเราพอพอพอ เฮ้ย
มันลายอะไรเนี่ย
งั้นถ้าเกิดอยู่ในวงนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าใครถูก มันก็ต้องมีคนถูกหลายคน ถ้าสมมติว่าต้นได้เป็นแชมป์เงี้ย
ใช่หรอ
ไอคนที่ผิดเนี่ยรับหนักเลยนะ
จริง เพราะว่า
จะได้หรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรเรามีมันมีชื่อต้นอยู่ในโพล <laughs> ไม่ได้กลัวเท่าไหร่
ขอดูเดี๋ยวนี้
ได้หรอ
เดเซ่
ใครไม่มีต้นบ้าง
ต้นแพรวต้น Tao Kacha นี่ถ้าโดนนี่ไอ้นี่หนัก
เฟรม
เฟรมแพรวนี่เฟรมแพรวนี่ก็ คือถ้าต้นชนะต้นก็ต้องหนักอ่ะต้นก็ต้องจ่ายคนอื่นหนัก ไม่ใช่จ่ายสิเลี้ยงคนอื่น
เลี้ยงคนอื่นหน่อย
กินหนักคนอื่นก็กินหนัก เจมส์ก็สบายไป เพราะฉะนั้นคนที่แหวกแนวมาคือเฟรมกับต้น ที่แหวกแนวมา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเฟรมเป็นแชมป์ ต้นกับเจมส์ก็สบายไปเปรมเลยคราวนี้
เฟรม
เพราะทุกคนจะกระหน่ำมาก แต่ถ้าเป็น Kacha ได้แชมป์ แพรวก็ยิ้มล่ะเฟรมก็ยิ้มล่ะครูรักก็ยิ้มล่ะที่เหลือก็จุกไป
ครึ่งลูกครึ่งลูกเฮ้ยไม่ใช่อะไรมาครึ่งลูกครึ่งลูก
ถ้าแพรวได้แชมป์ แพรวก็ต้องจะเลี้ยงครูรักก็ต้องเลี้ยง เจมก็ต้องเลี้ยงเฟรมก็ต้องเลี้ยง Kacha ก็ต้องเลี้ยง
โอ้โห ใคร Tao ก็ต้นไม่โดน
Tao Tao ก็ต้นอิ่ม
อิ่มเลยจริงๆ เราจริงจังก่อนไหม
เฮ้ยอีก3 วันก็รู้เรื่องแล้ว
คุณรักครับแล้วคอนโดเขาอยู่ได้กี่คนครับเข้าไปนอนเล่นได้กี่คนครับ
โอ้ยนอนได้
หน้าป้อมยาม
60 คนก็นอนได้ถ้ายัดเข้าไปเฮ้ยแต่คอนโดเจ๋งมากเพราะคอนโดแบบว่าเหมือนนี่เลยอ่ะแบบ
แสดงว่าวันแรกนี่ต้องเข้าไปหมดเลย นี่แบบ สุดๆอะ
Transformer อ่ะ
ฮะ
คือมันดึงตู้ปืดปืดออกมาเป็นห้องเปิดปืดเปิดประตูปึ๊บกลายเป็นห้องทะลุห้องน้ำดึงปืดมาเป็นเตียงปั๊บปึ๊บกลายเป็นโต๊ะทำงานได้พอไม่ใช้ปุ๊บดันเข้าปุ๊บแบบ มันแปลงโฉมได้
งง
มันเจ๋งตรงเนี้ย
คอนโดพวกนี้เขาเสียค่าส่วนกลางทุกปีเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ทราบน่าจะเสีย
อ่วม
ก็ต้องมีค่ายามค่าเก็บขยะค่าอะไรเงี้ยอยู่แล้ว
ราคา4-5 ล้านเองแบบ
โอ้โห
เดี๋ยวกูรักเลี้ยง คนละหลังคนละหลัง
ถามยัง
คนละห้อง
ถามครูยังเลี้ยงคนละห้อง
เอาสังกะสีมาตีเป็นบล็อก